กับที่เราหายใจยาวเท่านี้เหมือนกันแต่ใหม่ๆจะเป็นก้อนเข้ามา แต่พอหลังจากนี้จะแค่พลิ้วๆบางๆหรือไหวๆบางๆยาวๆมันเป็นแค่กระแสลมออกไปอย่างเงี้ยนี่คือความละเอียดความต่างของลมหายใจที่เราเอามา พิจารณาหรือที่ควรจะสังเกต นะครับตรงนี้ถ้าสังเกตแบบนี้ ลมหายใจน้อยลงแต่จิตเราจะตื่นตัวขึ้น แต่ถ้าเราไม่สังเกตรายละเอียดตรงนี้ลมหายใจน้อยลง สติเราจะอ่อนลง มันจะเริ่มเงียบเงียบเงียบแล้วก็ จะดิ่ง นะก็จะเป็นอย่างนี้
แล้วถ้าเรากลับมารู้ตรง อาจจะมารู้ดูความคิด ก็ไม่มีหรือว่า รู้สึก
เวทนา
ตึงที่เท้าที่ขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็กลับก็ดู
ก็ใช่ถ้าลมหายใจเราหมดไปแล้วเหลือแต่อาการตึงๆที่บริเวณขาเนี่ยกลับมารู้ตรงนี้อาการตึงๆในความตึงก็มีการเปลี่ยนแปลงอย่างนี้ เขาตึงนิ่งๆแล้วตึงเดี๋ยวตึงเดี๋ยวหย่อนเดี๋ยวตึงเดี๋ยวหนักเดี๋ยวเบาก็เปลี่ยน มันสังเกตตรงนี้ ในอาการตึงก็ยังแสดงอาการพระไตรลักษณ์เย็นร้อนอ่อนแข็งเคร่งตึงหรือเป็นอาการของธาตุลม สังเกตต่อได้เลยถ้าเราสนใจตรงนี้ปุ๊บสมมติว่าเขาตึงบริเวณ ส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายพอเราเอาจิตเราแตะปุ๊บอาการตึงก็เปลี่ยนยังไงแต่ถ้าดูเฉยๆก็จะนิ่งอยู่นานนะแต่สติเราก็ไปแตะปุ๊บเนี่ยเขาจะมีการเปลี่ยน สังเกตไหมอันนี้ยกตัวอย่างเวลาเราชามากๆเนี่ย บางทีตอนที่เราชาเราไม่รู้สึกแต่พอมือไปสัมผัสปุ๊บ วาบขึ้นมา อาการเวทนาก็ชัดขึ้นมาก็มีอันนี้เราจะรู้สึกได้นะสังเกตดู เขาก็จะแสดงอาการพระไตรลักษณ์ต่อไป สังเกตดูนะ อันนี้จุดหนึ่งยังมีอีก
ส่วนที่เรารู้สึกสบาย ที่อยู่ตรงสบายเนี่ย มันคือ ไม่จำเป็นว่าจะต้อง เกิดก่อน เกิด
ไม่จำเป็นต้องว่าลมหายใจหายไปก่อนค่อยเกิดก็อาจจะถ้าเรา ชำนาญเราเคยเข้าถึงหลับตาปุ๊บเข้าไปสู่ความสบายนั้นได้เลย
สบายก่อนเราก็สังเกตได้เลย
ใช่สังเกตได้เลยตรงนี้ที่บอกว่า มันเหมือนอารมณ์ฌานหรือสมาธิของเราพอเราคล่องขึ้นพอนั่งหลับตาปุ๊บเข้าได้เลย
แต่จริงๆเราควรจะเข้าตรงนั้นก่อนไหมคะพระอาจารย์
เข้าได้เลยเพราะว่านั่นคือเป็นขั้นตอนของเขาพอเราปฏิบัติสมาธิเราสั่งสมมาทั้งหมดมาถึงตรงนี้เราก็สานต่อจากตรงนี้ได้เลย ไม่ต้องไปเริ่มนับหนึ่งใหม่ เว้นแต่ว่าพอเราเข้าไปความสบายความว่าง ความสงบสบายพอมีอาการอะไรขึ้นมาเรารู้จนจบแล้วก็กลับมาชัดที่ลมหายใจเราก็รู้ลมหายใจต่อ ก็จะเป็นก็สลับกันแบบนี้ มันรู้ต่อตรงนั้นได้เลยจะดี นะ เพราะที่สุดแล้วเนี่ยเราปฏิบัติไปพอจิตเราสงบ เหมือนกับความว่างก็ต้องยกจิตขึ้นสู่วิปัสสนา ที่จริงตรงนี้เราสามารถอาศัยกำลังเขาต่อได้เลย
อืม
นะ
อืม
เข้าใจขึ้นนะ
การเดินก็เข้าสู่จุดนี้ได้เหมือนกัน
ได้เลย
มันจริงๆแล้วมันก็คือแบบเดียวกัน
เหมือนกันใช่ก็สภาพจิต
จะนั่งหรือจะเดินเหมือนกัน
ยืนเดินนั่งเนี่ยถ้าจิตแบบเดียวกันกำลังเราเท่ากันจะเข้าไปสู่ในบรรยากาศเดียวกันได้เลย
อืม
ได้ตลอดนะยืนเดินนั่ง นอนก็ได้อันนี้ใช้ได้นะ ไม่ต่าง เว้นว่า ตอนที่เรานั่งมีความสุขเดินเราก็มีความสุขได้ เดินก็ไปมีความสุขก็ได้ อันนี้อย่างหนึ่ง นี่อีกจุดหนึ่ง มีอีกไหม จริงๆเรามองข้ามไปมีนะ เราสังเกตดู
นมัสการ พระอาจารย์ค่ะ คือ มาที่นี่ครั้งแรกอะค่ะ แต่ที่เคยปฏิบัติมาเนี่ย คือ ไม่ค่อยสบาย นั่งแล้วไม่ค่อยสบายอะค่ะคือ
นั่งแล้วรู้สึกไม่สบาย
รู้สึกเป็น
รู้สึก กระสับกระส่ายเป็นเหน็บ
ใช่หลับง่วงแล้วก็เจ็บ
หลับ
แต่ว่าช่วงแรกที่ฟังพระอาจารย์นะคะรู้สึกว่า ลมหายใจ ฟังแล้วมีสติแล้วก็ ไม่ลมหายใจละเอียดขึ้นนะคะแล้วก็รู้สึกว่าเหมือน ไม่ได้หายใจเราไม่ได้ดูที่ลมหายใจค่ะแต่ว่า
รู้สึก
พอช่วงหลังที่อยู่กับตัวเองตอนที่พระอาจารย์
เนี่ย
ไม่ได้บรรยายอะค่ะ ก็รู้สึกว่า มันกลับมาอีกก็คือเจ็บมาเริ่มเจ็บแล้วก็
ลมหาย มี
เราก็ไปกำหนดรู้ที่ลมหายใจยาวสั้นยาวอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามันเอาไม่อยู่อะค่ะ
เอาไม่อยู่ใช่ไหม
มันก็ยังรู้สึกอยู่
อ๋อ ความเจ็บเลย
ก็
ไปกำหนดที่ความเจ็บเลยไม่ต้องไปกำหนดที่ลมหายใจ นะตรงนี้เพราะความเจ็บเขามีกำลังเขาชัดกว่า เพราะฉะนั้นพอจะถ้าเป็นอย่างนั้นพอความเจ็บมีกำลังมากปุ๊บเราพยายามมาลมหายใจมันจะดึงกันอยู่สองอารมณ์
ค่ะ
สติเราเดี๋ยวความเจ็บดึงจิตเราไปแล้วเราก็พยายามดึงกลับมาที่ลมหายใจ
ค่ะ
มันก็เลยฝืนนิดนึง แต่รู้สึกฝืน แต่ถ้าไปรู้ที่เวทนาไปดูที่ความปวดเลยให้เพิ่งสังเกตแบบนี้ ให้นิ่งนิดหนึ่งแล้วดูว่าความเจ็บที่เกิดขึ้นมันเจ็บอยู่บริเวณหัวเข่า แขนขาของเรา แล้วก็นิ่งดูว่าความเจ็บอันนี้กับจิตเราเป็นส่วนเดียวกันไหมสังเกตแบบนี้ไปเรื่อยๆไม่ต้องไปบังคับ นะไม่ต้องพยายามให้ความเจ็บหายแค่สังเกตว่าจิตเรากับความเจ็บก็เป็นส่วนเดียวกันหรือเปล่า สังเกต
ช่วงแรกอะค่ะที่พระอาจารย์บรรยายที่รู้สึกว่า
ทำได้
ลมหายใจเราละเอียดแล้วก็ไม่เหมือนเราไม่รู้สึกว่าเราหายใจมันไปด้วยกันแล้วก็มันมีความรู้สึกเจ็บนะคะแต่ว่ามันไม่เหมือนช่วงหลังที่เจ็บกว่ามัน
ไม่รู้สึก มันได้ ไม่ทรมาน
ไม่รู้มันเป็นเพราะอะไร
แสดงว่าเขาชัดขึ้น เป็นจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะแรงขึ้นก็มี พอสักพักเขาก็จะชัดพอสมาธิสังเกตนะบางอย่างเนี่ยเหมือนมัน เท่าเดิมแต่ความเด่นชัดเขาชัดกว่าเรารู้สึกว่าปวดความปวดนี่มันเด่นมากเลยบางครั้งลอยลอยขึ้นมาเด่นๆ ชัดแล้วรู้สึกปวดมาก แต่ถ้าเราลืมตาแล้วก็ปวดไม่มากหรอก มันก็เหมือนปกติ จริงๆนี่แหละเวทนาสภาวะที่เกิดขึ้น บางครั้งมากจนเหมือนจะขาดใจนะไม่ใช่แบบ ปวดนี่ไม่ใช่แบบธรรมดาปวดเราทนได้แบบมีความสุขยิ้มได้นะบางครั้งเวลาปวดมากๆก็เรียกเวทนากล้าเนี่ย ปวดเหมือนกับโอ้โหเหมือนจะขาดใจแล้วเราจะรู้สึกปวดจะตายเป็นอย่างนี้นี่เองเนี่ยจะรู้สึกว่าโอ้ปวดจนแทบทนไม่ได้เนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้ แต่ทีนี้ว่า ประเด็นก็คือว่าปวดมากปวดน้อยเนี่ยวิธีการที่จะกำหนดเวทนาแค่นั้นเองอยู่ที่ว่าอันนี้เขาเกิดอยู่แล้ว ถ้าไม่ทนแล้วก็ขยับเขาก็หาย แต่ถ้า ที่บอกแล้วว่าถ้าเวทนาเกิดขึ้นเนี่ยพอเราตั้งใจรู้ เจตนาที่จะรู้อาการเปลี่ยนแปลงของเวทนารู้อาการเกิดดับของเวทนาเนี่ย สติเราจะดีขึ้นจิตเราจะตื่นตัว เพราะนั้นอาจจะไม่สงบนะคำว่าตื่นตัวนี้ก็ไม่ใช่สงบเงียบสบายเขาจะรู้สึกตื่นตัวแบบ อะไรนะ ก็ตื่นตัวนะจะแปลว่าไงอีก <laughs> ตั้งมั่น ก็จิตจะตั้งมั่นขึ้นนะตื่นตัวขึ้นบางทีเหงื่อไหลก็เป็นเรื่องปกตินะถ้าเรา เพราะนั้นวิธีสู้ที่ไม่ถึงขนาด ไม่ให้เกิดความทรมานแบบนั้นก็คือว่า ให้แยกจิตเรากับเวทนาแยกได้ไหม ไม่แน่ใจ
พยายามอยู่ค่ะ
พยายามอยู่นะ
แต่ว่ามันเจ็บเยอะกว่ามันแยก
เยอะกว่าจริงเจ็บเยอะกว่าอยู่แล้ว นะจริงๆการแยกจิต กับเวทนา ก็เหมือนกับการแยกเวทนา แยกจิตกับกาย แยกจิตกับกายเรา เหมือนกันเลยพอแยกจิตออกจากกายได้เวทนาเขาอาศัยอะไร อาศัยกายแล้วเราก็ไปเกาะอยู่กับเขาเราก็ทนไม่ได้ถอยจิตออกมาห่างๆนิดนึง แต่แยกจิตออกจากกายให้กว้างกว่ากายได้เวทนาจะอยู่ที่ไหน นั่นแหละทำแบบนั้นฝึกแบบนี้ซ้ำๆนะแล้วก็ชัดขึ้นแล้วก็อ๋อเป็นอย่างเงี้ย ง่ายขึ้นแล้วนะ แต่ต้องทนนะถ้าเจอใหม่ๆแบบนี้ต้องทน มันเป็นสิ่งที่เขาต้องเกิดเพราะนั้นจึงบอกว่า สภาวะธรรมที่ต้องเกิดเนี่ยดูว่ากายเวทนาจิตธรรมยังไงก็เกิด ถ้าใครไม่เคยเกิดเลยสร้างมาดีมากๆน้อยคนนะที่จะไม่เจอเวทนาเลย นะ น้อยคนมากๆแต่ถ้าเจอเวทนาถือว่าโชคดีนะ มีสภาวะให้กำหนด เราจะได้ไม่ต้องไปหาอารมณ์ นะ แต่วิธีกำหนดให้หนึ่งเจตนาเราพร้อมที่จะรู้ว่าเขาเปลี่ยนยังไงเดี๋ยวปวดมากขึ้นมากขึ้นแล้วค่อยเบาลงหรือปวดหรือบิดบิดหรือกระจายกระจายออกไปรู้แบบนั้นนั่นคือ ตรงนั้นคือรู้ความไม่เที่ยงของเวทนา นะรู้ความไม่เที่ยงของเวทนาและอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าสำหรับบางคนก็ปฏิบัติเป็นก็จะดึงพลังจากเวทนามันปวดมากๆตรงนี้ ยิ่งเวทนามีกำลังมากเท่าไหร่ก็ดึงพลังจากเวทนามาให้จิตเรามีกำลังมากเท่านั้น จิตก็จะมีกำลังพอจิตเรามีกำลังมากขึ้นเวทนาก็จะฝ่อไป ก็จะลดลงน้อยลงหายไป น่าสนนะ อยากได้นะเดี๋ยวเอาไว้ก่อน <laughs> นะ ใครจะส่งอารมณ์มา
นมัสการเจ้าค่ะ ที่พระอาจารย์พูดว่ายกจิตขึ้นสู่วิปัสสนา คือทำยังไงเจ้าค่ะ
จริงๆง่ายมากเลยนะคำว่ายกจิตขึ้นสู่วิปัสสนา คำว่ายกจิต คือ ยกจิตขึ้นสู่อารมณ์แค่มีเจตนาที่จะไปรู้แค่นั้นเอง มันเราสนใจอาการเกิดดับนั่นคือยกจิตขึ้นสู่วิปัสสนา เขายกจิตขึ้นสู่วิปัสสนาโดยอัตโนมัติเลย เราเข้าไปสังเกตอาการเกิดดับของอารมณ์ทุกๆอารมณ์ที่เกิดขึ้นเห็นอาการพระไตรลักษณ์เมื่อไหร่ที่เราเข้าไปสนใจอาการเกิดดับของเขานั่นคือการยกจิตขึ้นสู่วิปัสสนาเรียบร้อย
นั้นสงสัยว่า ถ้าเรามีสมาธิเนี่ยเราจะพิจารณาไตรลักษณ์ได้ชัดใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
แต่ถ้าอย่างเราธรรมดาธรรมดาที่พระอาจารย์สอนว่าให้เข้าไปดูมันเกิดดับเกิดดับเนี่ยมันแค่เป็นความรู้สึก
นี่ จริง
ยังไม่ชัดเจน
จริงๆแล้วถ้าเราตามรู้ตอนนี้สมาธิเราจะเยอะเหมือนกับตอนที่เรานั่งเลย ยืนเดินอยู่ในความว่างเดินอยู่ในความสงบสบายๆเลย
ค่ะ
เหมือนเรายกจิตขึ้นสู่ความว่างแล้วเนี่ยนั่นคือตัวสมาธิเอง
ค่ะ
จิตที่ว่างนั่นคือสมาธิ
แล้ว แค่ไหนเราถึงจะรู้ว่าอันนี้เราเป็นสมาธิบางครั้งก็บอกว่าไปฟังมาเป็นคณิกะสมาธิก็เลยไม่เข้าใจเจ้าค่ะว่าไอ้คณิกะ
คณิกะคือ
หรือว่าเราต้องมีสมาธิแค่ไหน
คณิกะคือนิ่งนิดนึงนิดนึง
นิดนึง <laughs> นิดนึงอ๋อ
นิดนึงเคยสังเกตนะ ใช่ปะโยมลองนิ่งแล้วกลั้นหายใจตอนโยมลองตั้งใจนิดนึงรู้สึกเป็นไง สงบไหม ไม่ต้องกลั้นหายใจก็ได้แต่โยมตั้งใจนิดนึง
ตั้ง
นิ่งนิ่งสังเกตดูอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยรู้สึกเป็นไง
ก็เหมือนเราตั้งมั่น
นั่นแหละคือตัวสมาธิแหละโอ้คณิกะ
อ๋อ เหมือนอย่างนี้คณิกะแล้วนะคะ
ใช่ใช่พอโยมใช้บ่อยๆตลอดต่อเนื่องกันเป็นลูกโซ่เนี่ยมันไม่ใช่คณิกะแล้วต่อไปก็เป็นอุปจาระแล้วก็เป็นอัปปนา เขาก็จะเป็นขั้นตอนของเขาไป
เจ้าค่ะ
เนี่ยที่
แล้วสงสัยต่อ อย่างที่ว่า เห็นสักแต่ว่าเห็นได้ยินสักแต่ว่าได้ยิน อย่างเมื่อกี้นี่เรือมา
เออ อืม
ก็เลยว่าเอาไปดูเสียงเรือ
อืมอ่า
ทีนี้ มันจะไม่สักว่าได้นะคือเราก็ฟังไปเรื่อยๆทีนี้มันจะหายไปตามธรรมชาติเพราะมันไกลไป
อืม
ทีนี้ก็เลยว่าเอ๊ะอันนั้นมันไม่ใช่ก็เลยมาว่าพอได้ยินปุ๊บเราก็กลับมาอยู่กับกาย
อืมมาอยู่ที่ตัวเรา
ดูลมหายใจอย่างนี้จะเรียกว่าสักแต่ว่าได้ยินไหมคะ
อันนั้นเรียกว่าหลงแล้ว
<laughs> เลยไม่เข้าใจว่าจะสภาวะนี้มันเหมือนไม่ได้เกิดอะจะอย่างสภาวะมันจะเกิดยังไงถึงจะเรียกว่าสักแต่ได้ยิน
อืม จริงๆแล้ว คำว่าสักว่าได้ยินเนี่ยจริงๆแล้ว
ค่ะ
มันต้องสังเกตแบบนี้จะรู้สึกสักแต่ว่าได้ยินจริงๆก็คือการแยกจิตเรากับอารมณ์ที่เกิดขึ้นแยกส่วนกันเหมือนเรามองเนี่ยมองเฉยๆโดยที่เห็นแล้วโดยที่ไม่ต้องปรุงแต่งในขณะแรกเลย เห็นไหม
อืม
คือจะเห็นแต่สัญญาของเราเนี่ยเราจะรู้เลยว่ามองอะไรตรงที่รู้ว่ามองอะไรนะคือสัญญาปรากฏแน่นอนก็จะทำหน้าที่โดยอัตโนมัติแต่เห็นพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยได้ไม่ปรุงแต่งต่อ
อ๋อ
อ๋อไม่ปรุงแต่งต่อ
นั่นก็คือเห็นเป็นบัญญัติด้วยสิคะ
ใช่ก็เห็นเป็นบัญญัติ
แต่เราไม่ปรุงแต่งว่าสวยไม่สวยอะไรอย่างนี้อ๋อชอบไม่ชอบ
ใช่ใช่อันนี้พูดถึง อ่า
อ๋อเจ้าค่ะ
อันนี้คือบัญญัติ
อ๋อ
เป็นบัญญัติ
อันอย่างพระอาจารย์ อย่างทีเนี้ยที่ปฏิบัติประจำนะคะ
อ่า
คือเราก็จะรู้ว่าเวลาเรานั่งปุ๊บเนี่ยเราจิตใจเราจะต้องโล่งหมดเลย
อืม
เราทำใจให้โล่งโปร่งสบายแล้วก็ไม่กังวลอะไร
อืมอืม อืม
ไม่คิดว่าจะต้องอยากได้หรือไม่อยากได้ใจมันก็จะเหมือนโล่งอย่างเงี้ยเรียกว่าใจขยายไหมเจ้าค่ะ
อืม อืม เอ่อ ยังไม่ได้บอกว่าใจขยายหรือเปล่า
อ่าฮะ
นะคำว่าขยายก็คือว่าถ้าโล่งเฉยๆแล้วเราไม่เห็นว่าเขาขยายออกก็เลยไม่เรียกว่าขยายแต่เรียกว่าโล่งแล้วกว้างแค่ไหน
โล่งแล้วก็
ถ้ามันรู้สึกว่านั่งหลับตาสบายๆโปร่งโล่งกว้างเลยไม่มีอาการขยายออกแต่เห็นว่ามีแต่ความโล่งและกว้างเลยก็เรียกว่าเห็นจิตที่โล่งแล้วก็กว้างแต่ถ้าขยายออกก็คือว่าขณะที่กำลังเดินทางไปคือการขยายออกไปแต่ถ้าเขากว้างแล้วก็ไม่ต้องขยายอีก
อืม อ๋อกว้างแล้วก็ไม่ต้องขยาย
ถ้า เขาโล่งโปร่งเบาสบายกว้างแล้วไม่ต้องขยายแล้ว ขยายไม่ได้แล้ว
<laughs> อย่างนี้คือใช้ได้แล้วจิตอย่างนี้
ใช้ได้แล้วใช้ได้แล้ว
แล้วทีนี้ก็เราก็จะอยู่ในกายเราถ้ามีอะไรเข้ามาคือเราก็เหมือนกับเป็น
ใช่
ที่เข้ามาคือแขกเราคอยดูแขก
ใช่ ใช่ว่าเขามาแล้วก็ดับยังไง
อันไหนชัด อันไหนชัดก็ดูอันนั้น
ใช่
อ๋อ
นั่นแหละมาแล้วดับ
ก็ดูด้วยการสังเกต
ใช่สังเกต
ใช่ไหมคะ
นั่นแหละธรรม
สังเกตเป็นไตรลักษณ์
ใช่นั่นคือตัวธรรมวิจยะการสอดส่องธรรมใช่ไหม
อ๋อ นั้นถ้าจะให้ดีเราต้องทำให้จิตเราถึงเป็นสมาธิถึงจะพิจารณาไตรลักษณ์ได้ชัด
โอ้โห ใช่ ใช่เพราะนั้นสังเกตไหมพอจิตเราโล่งปุ๊บเนี่ยอาการพระไตรลักษณ์เขาจะชัดขึ้นเองเพราะเป็นสมาธิแล้วเขาว่างแล้วเขาก็อาการพระไตรลักษณ์ก็จะปรากฏเองเลยว่ามันแวบหมด แวบหมด
อื ม
คิดเสียงมาก็พับพับหมดหรือว่าวาบหมดไป อาการพระไตรลักษณ์
งั้นที่เราขาดอยู่คือเราไม่ค่อยได้ปฏิบัติ ต้องปฏิบัติเป็นประจำ
ใช่ ต้องปฏิ ใช่คือความต่อเนื่อง
งั้นก็จะ
อ่า
กราบขอบพระคุณพระอาจารย์
อ่า
เป็นธรรม
สาธุมีท่านใดอีกไหมคะ
ให้ถามนะ
ถาม
หมดเวลาแล้ว <laughs> ยกมือเลยหมดเวลา
ขอโอกาสเจ้าค่ะ
อ่าฮะ
กราบนมัสการนะคะ มันมีอยู่ช่วงอาทิตย์ที่แล้วที่ปฏิบัติแล้ว นั่งสมาธิแล้วมันเหมือนมีเข็มดึง
แปลบแปลบแปลบ
แป๊บแป๊บทั้งตัวเลยเจ้าค่ะใช่เจ้าค่ะ
ทั้งตัวเลยมัน มีเข็มจิ้มตามตัว
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวแป๊บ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 
ใช่ค่ะก็แยก ออกมาก็แยกมันต่างหาก
เป็นจิตกับเวทนาอาการแป๊บแป๊บกับจิตเราคนละส่วน
คนละส่วนกันก็แค่นั้น
ตรงนี้เป็นเวทนาอย่างหนึ่งนะถูกแล้วนะ
เจ้าค่ะ
อันนี้ไม่ผิดเพียงแต่ว่าจะทำต่อยังไง
ใช่เจ้าค่ะ
ตรงนั้นสังเกตนะ
จะมีมุมมองกับมันยังไง
จริงๆแล้ว มีมุมมองกับมันยังไงถ้าใช้แต่ว่าถ้าในการพิจารณาเป็นบัญญัติเนี่ย หนึ่งก็คือว่าเวทนาที่เกิดขึ้นที่แปลบๆเนี่ย เวทนาที่เกิดขึ้นตามร่างกายแปลบๆเกิดขึ้นทั่วตัวเราแต่จิตแยกคนละส่วนเลยเขาไม่ได้เป็นของเราเลยแล้วเขาก็แสดงอาการเกิดดับของเขาแปลบหายแปลบหายเวทนาก็แสดงอาการแบบนี้ทั้งหมดเพียงแต่ว่าถ้าเขาเป็นกลุ่มก้อนเป็นบัญญัติเขาจะดับช้า นั้นทีนี้อันนี้จุดหนึ่งแต่การที่ปฏิบัติเนี่ยการที่ถอนสภาวะสิ่งที่ต้องทำต่อก็คือว่า ให้จิตเรานิ่งมากขึ้นและสังเกตอาการที่เขาแปลบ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 ตรงนี้เวลาเขาแวบเนี่ยเหมือนจิตเราแวบไปด้วยดับไปด้วยไหมเวทนาดับจิตดับหรือเปล่า แต่ถ้าเขาแวบแวบเร็วๆเราให้นิ่งแต่ถ้าเขาแปลบตรงนั้นแปลบตรงนี้แปลบขึ้นมาก็ไปกำหนดแล้วก็ไประวังอันใหม่ กำหนดขณะต่อไปต่อไปเรื่อยๆ ตรงนี้เพิ่มตรงนี้สติก็จะมีกำลังมากขึ้นนะอันนี้ก็พิจารณาการพระไตรลักษณ์ของ เวทนาทีนี้อีกจุดหนึ่งก็คือว่า สิ่งที่เราต้องสังเกตจากที่เขาแปลบๆตามตัวเนี่ยมีอาการแปลบๆเต็มไปหมดสักพักพอมีสติตามกำหนดรู้ไปเรื่อยๆจากที่แปลบๆเยอะๆเนี่ยเขาเปลี่ยนเป็นยังไงเขาเหลือน้อยลงไหม
น้อยลง
ถ้าน้อยลงก็เดี๋ยวจากที่เป็นเต็มไปหมดหรือเป็นจุดเป็นหย่อมๆแล้วก็เหลือน้อยลงเหลือเป็นแค่แปลบแปลบแปลบเป็นจุดอย่างนี้นั่นคืออายุอารมณ์เขาน้อยลงเขาสั้นลงแสดงว่า แล้วก็ตรงนั้นถ้าเขาน้อยลงสังเกตจิตเรารู้สึกเป็นยังไงเขานิ่งขึ้นไหม นี่คือเหตุปัจจัยของเขา นี่คือจุดที่เราต้องพิจารณาทีนี้พอเขาตรงที่เขาแปลบเหลือน้อยลงเนี่ยเราจะเห็นได้ง่ายขึ้นว่าเวลาเขาแวบหมดแต่ละขณะแวบหมดแต่ละครั้งเนี่ยจิตดับด้วยไหมตรงนี้จะเห็นว่าเวทนาดับจิตดับหรือเปล่ามันจะได้เห็นอาการของรูปนามดับ การเกิดดับของรูปนามนั้นเป็นอย่างไรแต่นี้อาศัยเวทนา จะเป็นอย่างนี้ครับ
แล้วจะอาศัยพลังจะดูดพลังเวทนาตรงนั้นยังไง
อ๋อถ้าเวทนายิบยิบไม่มีพลังเท่าไหร่หรอก ดูดไม่ได้
ต้องเวทนากล้าใช่ไหมคะ
ใช่ต้องเป็นก้อนเหมือนเป็นแท่ง ใหญ่ๆเลยกล้ามากๆจนแทบจะทนไม่ได้ ไอ้นั้นแหละที่ จะมีพลังมากเลย
คือขอโอกาสค่ะเมื่อก่อนนี้ เวลาเกิดเวทนากล้าเนี่ย โยมจะ ย้อนเข้ามาดูในจิต
ในจิตถูกแล้ว
คือเหมือนรักษาจิต
ไม่ให้เป็นไปกับเวทนา
ไม่ ไม่ให้ไปกับเวทนา
อันนั้นถูกแล้วนะ
แต่พอตอนเนี้ยมันมุมมองมันเปลี่ยน มันหันมามองเวทนา
ดู ว่าเขาเปลี่ยนยังไง
ว่าเปลี่ยนยังไง
ตรงนี้ถูกแล้ว
คือการปฏิบัติเนี่ยมัน
มันจริงๆแล้ว สองอย่างเนี้ย เป็นของคู่กัน
อืม
เริ่มต้นด้วยการหนึ่งตรงที่ว่าพอมีเวทนาขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเรามาดูจิตเราก่อนเพื่อรักษาจิตไม่ให้เวทนามาบีบคั้น
เจ้าค่ะ
อันนั้นก็ถูกแล้วแต่ทีนี้พอยกจิตขึ้นสู่วิปัสสนาปุ๊บหันกลับไปมองเวทนาเอง
เจ้าค่ะ
ว่าเขาเปลี่ยนยังไงแทนที่จะมากังวลกับจิตเรากลัวจิตเราจะ
เจ้าค่ะ
มีปัญหาจะทำให้เวทนามาบีบคั้นจิตกลับหันไปดูเวทนาเองว่าเขาเปลี่ยนยังไงเกิดดับยังไง
เจ้าค่ะ
อันนี้เหมือนกันเขาเรียกว่าเวทนานุปัสสนาตามรู้อาการของเวทนาแทนที่จะมาหันดูจิตอย่างเดียวเพื่อมันเหมือนกับป้องกันตัวเองอย่างเดียว
ใช่ค่ะเหมือนมาหุ้มมันไว้
ใช่นะ
ไม่ให้มัน เหมือนรักษามันอย่างเดียวแต่เราไม่เอาใจใส่กับเวทนามันก็ดับเหมือนกัน
แต่พอเผลอ ใช่ ใช่
แต่พอมา เปลี่ยนมุมในการมองใหม่ มองที่เวทนาเห็นความเปลี่ยนแปลงมันก็ดับเหมือนกัน
ใช่แต่ต่างกันตรงไหนรู้ไหม
อาการ
เห็นไหมต่างกันตรงที่อันไหนเบากว่ากัน อันไหนรู้สึกผ่อนคลายกว่ากัน
ดูเวทนา ดูเวทนาที่มัน
ดูอาการเปลี่ยนแปลงของเวทนาอาการอึดอัดจะน้อย
ของเวทนา ใช่
อาการเคร่งตึงจะน้อย
แต่ถ้าดูจิตมันจะอึดอัด
เพราะว่าเราปฏิเสธอารมณ์
ปฏิเสธอารมณ์
แล้วเราก็พยายามล็อกเราก็พยายาม บังคับตัวเองเอาไว้แต่ถ้าเรารู้เนี่ยรู้อาการเกิดดับพอเขาดับปุ๊บจิตเราจะคลายพอเขาเห็นอาการเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงจิตเราจะเบาขึ้นเบาขึ้นมันจะผ่อนคลายขึ้นนี่คือความต่าง นะสังเกตการสังเกตสภาวะที่เกิดขึ้นมาเหล่านี้เราจะรู้ว่าเหตุที่เป็นอย่างนี้เพราะอะไร เมื่อก่อนที่เป็นอย่างนั้นเพราะอะไรเราทำอย่างไรนี่คือรู้ที่มาที่ไปรู้วิธีการกำหนดอารมณ์รู้เหตุและผลในสภาวะที่เกิดขึ้น
มันจะมาวิจยะ
ใช่
ทีหลังใช่ไหมมันจะเกิดการเปรียบเทียบทีหลัง
นี่ก็ ใช่เปรียบเทียบที่หลังแต่ตรงที่ ในขณะปัจจุบันก็คือตอนที่เรา เห็นสังเกตการเปลี่ยนแปลงนั่นคือเป็นธรรมวิจยะไปในตัวอยู่แล้วแต่มาเข้าใจทีหลังว่าอ๋อเป็นอย่างนี้
เทียบกันเอง
เป็นลักษณะนะการที่เราสังเกตการเปลี่ยนแปลงที่เขาเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยก็ได้เป็นธรรมวิจยะแล้วแต่มาเข้าใจทีหลังความหมาย เหตุผลของมัน นั้นการ จึงบอกว่าการสังเกตเป็นสิ่งสำคัญ การสังเกตเป็นเหตุให้เกิดปัญญา การสังเกตคือเป็นเหตุให้ปัญญาเรามีเพิ่มขึ้นถ้าเราไม่สังเกตปัญญาไม่เกิดเราก็ได้รู้ผ่านมันจะเป็นยังไงก็เป็นไปของมันโดยที่ไม่สังเกตถึงความเปลี่ยนแปลงถึงความแตกต่าง ให้สังเกตให้ละเอียดให้รอบคอบมากขึ้นเนี่ยเราก็จะรู้แต่ว่าพอมันเคยเป็นแบบนี้เดี๋ยวก็เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ไป จะเป็นอย่างนี้นะนี่คือการพิจารณาธรรม เขาเรียกพิจารณาสภาวะธรรมไม่ได้พิจารณาหัวข้อธรรม แต่พิจารณาสภาวะธรรมที่กำลังปรากฏจริงๆว่าเป็นแบบนี้แหละสภาวะธรรมสภาวะของเวทนาสภาวะของจิตสภาวะอาการของลมหายใจสภาวะอาการของความคิดเราสังเกตแบบนั้นไป นะ นะ งั้น มีอะไรไว้ช่วงเย็นยังมีนะ ยังมีอยู่เผื่อ เอาไว้อีกช่วงหนึ่งตอนนี้ นั่งนานแล้วนะ จะเปลี่ยนอิริยาบถ คุณยายว่าไงพอไหวไหม ไหวนะไหวหน่อยนั่งเก้าอี้ก็ไหวหน่อย ดีแล้ว
เชิญทุกท่านสวดมนต์ไหว้พระพร้อมกัน อะระหัง
สัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
ขอเชิญทุกท่าน น้อมกาย วาจาใจ กราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์พร้อมกันค่ะกราบ กราบ กราบ
แบบตามอัธยาศัยนะ
ก็ขอเชิญทุกท่านรับประทานอาหาร เย็นที่บริเวณล็อบบี้ริมคลองอัมพวานะคะ เพื่อฉลองศรัทธาท่านเจ้าภาพที่ได้นำอาหารมาบริการทุกท่านในวันนี้นะคะ อนุโมทนากับทุกท่านที่มีส่วนในวันนี้นะคะ ในการนำของว่างนำอาหารมาบริการนะคะ
กินข้าวก่อน อยู่ต่อ เชิญทานข้าว เดี๋ยวมีรอบ6 โมง ยายกินข้าวก่อน อยู่พักข้างไข่ในรถในรถกลับ
เดี๋ยวเริ่มบอก